โอเคแล้วกูอยู่กับผม ใช่ป่าวะ
ต้นเกมเมอร์เอ็กกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนโอ้ยซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเราอยู่กับต้นกล้ากันอีกเช่นเคยนะทุกคนซึ่งวันนี้เห็นสิ่งผิดปกติไหมฮะ นี่ผมใช้ดีเบเปอร์
แต่สิ่งที่ผิดปกติอะ
วันนี้เราสองคนจะมาสลับไอดีกันเล่นนะครับทุกคนต้นกล้าเป็นเดอะสโนว์แมน22ผมเป็นเปเปอร์กาซากินะครับทุกคน
แล้วคือที่ ใช่ครับแล้วทุกคนเมื่อกี้ที่ว่าแบบพูดบัวไม่ใช่อะไรนะคือมันลืมบทกันเว้ย
ไอสัตว์ โอเค
แล้วคือไอ้จูเนียร์ไม่บอกว่า ไอ้แอดมิน
อะไร
อุ้ย
โอเคเดี๋ยวผมจะต่อไปการแล้วทุกคน
เดี๋ยวแอดมินวางไปเลย ทุกคน คือไอ้จูเนียร์มันบอกพอมันจะอัดคลิปสลับไอดีนะไม่ยอมบอกกันเลยเว้ยว่ามันจะสลับไอดีกันแล้วมันคือไม่เอาบทให้กูด้วย
ประเด็นคือกูขี้เกียจเขียนบทให้ไงเพราะว่าเป็นกูมันยากอยู่แล้วไม่ต้องพยายามหรอก
ขี้เกียจ
ทำไมกูพูดแล้วกูดูเฟี้ยววะ
พูดแล้วดูเฟี้ยวโอ้โห
ไอ้ไม่ถึงมันน่าถึงอยู่ละใครมันจะไปถึงแล้วก็ไปการได้เลยพี่ต่อให้ละ
โอเคพี่ผมต้องการอิฐเพิ่มตอนนี้
เย้ กูเห็น skin แล้วกูไม่ชินยังไงก็ไม่รู้อะ
มึงปกติมึงก็ใช้ skin dog ปะตอนนั้นพี่ผมมีของให้
ไม่คือกูเห็น skin มึงแล้วกูไม่ชินไง
เอาปกติเดี๋ยวไอตอนนั้นเราก็อัดคลิปด้วยกันที่ว่าผมเอาไอดีพี่มาเล่นแล้วพี่ใช้ไอดีของพี่แท็กไม่ใช่เหรอ
ไม่คือไม่ชินจริงๆ
โอ้ยแหลกอะ ไม่ชินขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อดีไปเดี๋ยวไปบุกละ
ทุกคนเซิร์ฟคุณนะเซิร์ฟเนี่ยดีมากเลยเว้ยลองมาเล่นกันดูนะครับลองหาดูเนาะ เป็นเซิร์ฟที่คุณภาพยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งของประเทศเลยไอแอดมิน
ต้นกล้ามาฟาวของการได้แล้วเลย
เดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง
โอ้ย อุ้ยอุ้ย ตายไม่ตายแม่ไม่เดียวได้ของเนาะ
พี่ผมการเหล็กหนึ่งก้อนขอเหล็กก้อนขอเหล็กก้อนขอเหล็กก้อน โอ้พี่ระวังคนกวนส้น
ตีน มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง อุ้ยคู่เพื่อนธนู
กูก็นึกว่าธนูมันไอ้พูดซะกูตกใจเลยกูก็นึกว่ามันมา
อุ้ย
ไม่ชินในดีเปเปอร์เว้ย
ไม่ได้เล่นไอดีเปเปอร์มาเกือบประมาณ2 ปีได้ละ
สองชาติเพราะว่าไอดีนี้ไอจูเนียร์มันเอาให้ผมมันก็เลยไม่ได้ใช้ โอ้ยพี่กูแหลกกูกำลังจะ PVP แต่กูแหลก อ้าวเผลอกดอีก เผลอกดจริงไหมเนี่ยเอ๊ะกูเห็นนะ กูเห็นนะ กูเห็นนะ โอเคเอาสีน้ำเงินเลยแล้วกันไม่เฝ้าถ่ายแบบนี้เสร็จอุ้ย
จัดเลย
อุ้ย
จัดเลย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนมามองดูเธอลับห่างไกล
พี่เราอยู่สีอะไร
เหลืองฟอฐานให้ไปต้นกล้าต้องบุกได้แล้วล่ะมึงคือความหวังสุดท้ายของกูเอาแล้วดาบกูอ่ะไอ้เหี้ยอเล็กเอาไป
พี่เออเล็กไม่ใช้ macro
ฮะอเล็กไหน
อเล็กทีม blue อ่ะใช้ macro ใช้ macro บางวางบล็อกอ่ะ ไม่วางโคตรไว
อย่างน้อยเตียงมันก็แตกนะ
กูกำลังจะไปเก็บมันเอ้ยเอาภาษีมานี่ฉันจะมาเก็บภาษีแก
ชิบหายละ
กูจะไปเก็บภาษีเอ้ยกูจะไปเก็บภาษีเอ้ย
กูว่า
ให้กูเก็บภาษีซะดีๆ
เดี๋ยว มึงจะได้ไปเก็บที่ตะแลงแกงนั่นแหละ
คืออะไรตะแลงแกงอ๋อ เฮ้ยเอ้ยพี่มีคนฝึกวางบล็อกแล้วมันฝึกอะไรตรงนี้เนี่ย
รู้ใช่ไหมตะแลงแกงคืออะไร
ฮ่องกง
ไม่ใช่ฮ่องกง
ขอบคุณครับ
ลานประหาร
เอ้าทำไมเป็นลาประหารอ่ะ
เอาดิลานประเพราะตะแลงแกงมันไปแล้วลานประหารสมัยก่อนอ่ะ ยิงให้มันแม่นๆหน่อยดิ
พี่มันจะยิงผมมันจะมีคนยิงผม
กูหลับตายิงยังแม่นกว่านี้อีกระวัง ระวัง ระวังปุ๊บแตก แตกหนึ่งอีกตัวหนึ่งไม่แตกจัดการเลย โอเค ดับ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 
เอามีคนลงไปตายหนึ่งวิ่งไปทำไมครับพี่คุณ
ชนะครับทุกค น
แต่ที่ไม่เพลินก็คือวันนี้แม่งโคตรแหลกเซิร์ฟแม่งแหลกมากเลยวันนี้สงสัยวันนี้วันหยุดไงคนก็เลยเล่นเยอะมันก็เลยแหลกกระตุก
วันนี้อาทิตย์วันแม่นะฮะ
ใช่วันแม่จูเนียร์กราบเท้าแม่ยัง
เรียบร้อยหมดแล้วจัดตั้งวิธีปักธูป2 ดอกพอปักธูปเสร็จเอาหัวหมูวางเอาพวงมาลัยวาง
โอ้โหปักทูบสองดอก หัวบุเดี๋ยวจูเนียร์อันนี้คุณนะบูชาใครอ่ะ
ฮะ
บูชาใครกราบไหว้ใครวะเนี่ย
ไอชิบหายหลอนแล้วเนี่ยโอ้ยน่ากลัว
เมื่อทุกคนผมมีเรื่องจะบอกคือวันเมื่อวานอะที่ว่าเราไปเล่นเราเจออะไรนะ
เชื่อ
เจอผี
เดี๋ยวเอาไปเล่าในหลังบ้านเดี๋ยวเอาไปเล่าในหลังบ้านเรื่องผีเจอกัน
ตอนนี้ค้างมากเลย ใครอยากจะดูว่าเซนบนบีผีดูให้จบ อันนี้ผมบอกก่อนนะ
โอเคไป จัดการแดงต้นกล้าตอนนี้เอาแดงก่อนแดงดูน่ากลัวมาก
กูไม่มีตา
มึงยืน ไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประชาชนจีนอยู่3 ตัวเลยตอนนี้นี่
ไอจูเนียร์มึงเรียนประวัติกับใครมาเนี่ย
ฮะ ประวัติเสื่อมไง
ครูปานีครับครูปานี
ไม่เกี่ยวโอ้ย
กูว่าแล้วมึงต้องตายเชี่ย
วิชาประวัติเสื่อมนี่หว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยดับ
เดี๋ยวครูปาดีพามาดูคลิปนี้เราสวยเอา
เฮ้ยไม่ต้อง
ตึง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  ตึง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 
ต้นกล้า มึงชิวอยู่ได้เป็นการแดงดิน่ากลัวชิบหายเลยเนี่ย
พี่แล้วไม่คือไม่มีใครคุมฐานนี่ไงที่กูแบบชิวอ่ะ
ปล่อยแม่งเลย
พี่
อ้า
เอ้าใครมันดันกูเนี่ยโอ้ยทีมส่งติง พี่เอารองเท้าทิ้งไป
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ กูมียศ regen ใช่ไหมแต่กูไม่ใช้อุปกรณ์ regen จะใช้อุปกรณ์งงๆเขาเรียกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่คืออีอเล็กมึงเอา TNT มาอุดเตียงมึงบ้าไปแล้วอเล็ก
อย่าจุดได้เหี้ย
มันไม่จุดมันไม่จุดมันไม่จุด
เดี๋ยวฐานหายกลายเป็นศาลา
ท้าทายกลายเป็นสาราเฮ้ยพี่แกล้งอเล็กหน่อยดีกว่าแกล้งยศพีหน่อยดีกว่า ชิคกี้พายตูม
ที่เรามีสูงที่เรามีฮีโร่แล้วก็รีเจนแล้วก็กู
แตก พี่ผมแกล้งไอ้ฮีโร่
แตก
พี่ผมเนี่ย
แตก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 เรียบร้อย
นักแกล้งคนในตำนาน โอ้โหพี่ผมโคตรระวังตัวเองเลยตอนเนี้ย
อุ้ยธนู
โยนระเบิดเอ้ยมันมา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 
ไหวใช่ไหม
มันมาไม่ไหวดิใครจะไปไหววะจูเนียร์จูเนียร์จูเนียร์มันเอาไอ้ติ๊กมา
แตก
สวย
ทันเกือบตายเกือบ
ตัดมา ไหนพวกนี้มันเล่นทีมทีกันอะ พี่เตรียมเกาะให้พร้อมนะระวังพวกนี้มันเอาทีมทีมาแกล้งคน
ทีมเวรกรรม แตก มาติ๊บ
แต่ที่มันทำแบบนี้
มึงอยากเจอใช่ไหมฮะไอ้ที่นี่ก็ธนูจังไร
เธอดูจังเลย
แตก แตก ทีเวียงก็เก็บได้เว้ย
เดียวก็เก็บได้ไม่แปลก
เขาเก่งไงใช่ไหมล่ะมันเลยไม่แปลก
แหมมึงเป็นถึงผู้ใช้ยศ รีเจนที่ตกอับเพราะว่าไม่เอาไอดีทิ้ง อันนี้คือไม่ได้ด่านะอันนี้ไม่ได้ด่าอันนี้พูดจากใจจริง
รีบไปก่อนที่ยาจะหมดแล้วเร็ว
ยากูไม่มี
ว้ายว้ายว้ายไอ้ติ๊บโอ้ยกูตาย
พี่จะเอายา พี่จะเอายาไหม
โอ้แล้ว
จะได้แลกไปให้
ทีมโคตรเชี่ย ต้นกล้ามาหนึ่งตัวต้นกล้ามาหนึ่งตัวถ้าต้นกล้าฆ่าตัวธนูได้ก็น่าจะหมดปัญหาละแต่จริงยศพรีเมียมนี่ก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะเพราะมันสามารถแลก
พี่มาเอายาจากผม พี่กลับมาฐานน้ำเงิน เพราะว่ากู
ของทำให้ฟูได้อยู่
เฮ้ยพี่
เป็นไง
รีบมารีบมาเตียงมันจะแตกเตียงมันกำลังจะแตก
ไปลุย
เตียงมันกำลังจะโดนผมตบ
อุ้ยมันเล่น
ไอ้ ไม่ไหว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 
ธนูปะ
รีบมารีบมา โอ้ยพี่เกาะมันพร้อมแล้วเกาะมันพร้อมแล้ว
ธนูหรือเปล่ามันธนูไหม มันแตกแล้วเหรอ
มันมีหนึ่งตัวมันมีธนูหนึ่งตัวเอ้ยหรือเปล่ามันมีทั้งสองมันมี
ธนูอะไรธนูไฟหรือว่าธนูธรรมดา
ธนูธรรมดาหนึ่งธนูไฟหนึ่ง
อุ้ย โห พี่ตาย
โอ้โหเชื่อ โอ้โห
เอาไปกินแตก ระวังธนูมือหนึ่ง
ธนูเจอไม่ติ๊กกูหน่อยไหม
ระวัง โอ้ย
ไม่กูจะไม่ให้มึงฆ่ากูจะไม่ให้มึงฆ่าอ่ะกูตาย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 อ่ะ โอเคมาทุกคนเรามาเลือกแบบรอจูเนียร์แล้วกัน
โอ้ย